ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ข่าวสารแรกของวันนี้ครับกับประจำช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมครับเราขอพาคุณผู้ชมครับมาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านราชันมังกรราชบุรี เอฟ ซี หน่อยครับเมื่อล่าสุดทางฝั่งของทางด้านปาวีจอดที่จะปิดฉากกับทางด้านราชันมังกรราชบุรีครับหลังตกเป็นข่าวเลยครับว่าได้คุยสัญญากันใหม่ไม่ลงตัวเลยครับ โดยทางฝั่งของท่านปวีร์ ตัณฑเตมีย์นั้นครับกองหลังวัย ยี่สิบหก ปีครับที่ช่วงหลังครับไม่มีทั้งภาพขนาดฝึกซ้อมและขนาดอุ่นเครื่องกับราชบุรี เอฟ ซี ในเกมล่าสุดจนทำให้แฟนบอลครับหลายคนครับเข้าไปคอมเมนต์ถามหากันเลยครับซึ่งในขณะที่ล่าสุดเลยครับทางฝั่งของท่านปวีนั้นครับที่เหลือสัญญากับราชบุรี เอฟ ซี ครับเพียงแค่หนึ่งปีก็ได้ตกเป็นข่าวเลยครับว่าเตรียมที่จะแยกทางกับทีมนะครับสาเหตุเนื่องจากคุยสัญญาใหม่กันไม่ลงตัวและเป็นทางฝั่งของท่าน พีที ประจวบ เอฟ ซี ครับที่ได้จัดการคว้าตัวเข้าร่วมทัพในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เป็นที่แน่นอนเลยแหละครับโดยสัปดาห์นั้นปวีนั้นครับก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับราชบุรี เอฟ ซี ครับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และก็เคยถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางด้านอุบลยูเอ็มทียูไนเต็ดยืมตัวไปใช้งานแต่ก็กลับมายึดตัวหลักของทีมได้ครับและก็เคยก้าวไปติดทีมชาติไทยมาแล้วแหละครับ และส่วนที่ข่าวสารที่สองครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านแบงค็อกกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดมีการรายงานออกมาเลยครับว่าใกล้ที่จะปิดดีลคว้าตัวสองแข้งต่างชาติเข้ามาเสริมทัพแต่ก็ไม่ใช่ทางด้านโจนาธานบุริกิตามที่เป็นข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้แต่อย่างใดเลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับเกี่ยวกับตลาดซื้อขายของทางด้าน ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดนั้นครับทีมเงียบพอสมควรครับหลังทีมได้เปิดตัวผู้เล่นใหม่ในตลาดรอบนี้ไปแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือทางด้านเจ้าบอลครับบุญทวีเทพวงศ์จนกระทั่งได้มีข่าวลือออกมาเลยครับว่าก่อนหน้านี้ครับได้มีชื่อของทางด้านโจนาธานบุริกิถือเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งครับที่จะแยกเข้าร่วมทัพแข่งเทพนั่นเองนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับแต่ว่าล่าสุดครับจากการรายงานของเพจพี่บีบางประกงครับได้สอบถามไปยังทางด้านคุณสุรเดชอนันทพงศ์ครับผู้จัดการทีมของแบงค็อกยูไนเต็ดก็ได้ออกมาเปิดเผยครับว่าทีมนั้นครับกำลังที่จะเร่งปิดดีลกับแนวรุกต่างชาติสองคนเตรียมไว้ที่จะลุยศึกของด้าน เอ ซี แอล และคาดว่าทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยในสัปดาห์หน้าแหละครับและพร้อมกันนี้ครับยังมีการเปิดเผยอีกแหละครับว่าสโมสรแบงค็อกยูไนเต็ดไม่ได้สนใจในตัวของทางด้านโจนาธานบุริกิอดีตดาวยิงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่อย่างใดหลังตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักเลยครับกับทีมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่สามครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของนครปฐมยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้ประกาศคว้าตัวทางด้านพชร ชัยณรงค์ครับเสริมเกมรุกพร้อมกับได้ตัวของทางด้านอนุศักดิ์ใจเพชรเข้ามาเติมแผนหลังครับโดยสัญญายืมตัวจากสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี แหละครับ โดยทางฝั่งของทางด้านเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดนั้นครับน้องใหม่ในลีกสูงสุดครับล่าสุดได้ปิดดีลได้สองแข้งจากการท่าเรือ เอฟ ซีครับอย่างทางด้านพชร ชัยณรงค์ครับกองหน้าฟอร์มแรงและทางด้านอนุศักดิ์ใจเพชรครับประกันหลังเยาวชนทีมชาติไทยครับเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับและซึ่งโดยสำหรับทางด้านพชร ชัยณรงค์นั้นครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับหลังโดนทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซีครับปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางด้าน คาตอมยูไนเต็ดครับลุยศึกไทยลีกสองเมื่อฤดูกาลก่อนโดยแข้งวัยยี่สิบสองปีครับได้ลงสนามไปทั้งหมดสามสิบสองนัดซัดไปแปดประตูกับอีกสี่แอสซิสต์แหละครับส่วนทางฝั่งของทางด้านอนุศักดิ์ใจเพชรนั้นครับประกันหลังทีมชาติไทยยูยี่สิบสามปีครับชุดลงแชมป์ซีเกมสองพันยี่สิบสามก็โดนปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางด้านคัสตอมยูไนเต็ดเช่นเดียวกันก็โดยได้ลงสนามครับไปทั้งหมดยี่สิบนัดในฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนที่ทั้งคู่ครับก็จะได้ย้ายซบเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดลุยลีกสูงสุดในฤดูกาลสองพันยี่สิบสามพร้อมกันเลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่สี่ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านไทยลีกสองกันหน่อยครับเบอร์ล่าสุดครับทางฝั่งของพัทยายูไนเต็ดครับล่าสุดได้ปิดดีลคว้าตัวทางด้านเจ้าเก่งประสิทธิ์ ผดุงโชคครับผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยครับเข้าร่วมทัพอย่างเป็นทางการลุยศึกไทยลีกสองในฤดูกาลหน้าเลยครับ และโดยซึ่งทั้งนี้ครับสำหรับความเคลื่อนไหวครับของทัพโลมาหางการครับหรือสโมสรพัทยายูไนเต็ดก็ยังคงเสริมทัพกันอย่างต่อเนื่องครับล่าสุดได้บรรลุข้อตกลงครับในการคว้าตัวทางด้านเจ้าเก่งประสิทธิ์ ผดุงโชคในด่านมากประสบการณ์ครับเข้าร่วมทีมเป็นเชียบเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านประสิทธิ์นั้นครับก็ถือเป็นแข้งใหม่รายที่หกต่อจากทางฝั่งของทางด้านอเล็กฟอร์วิโอกองพบลวดส่งจูดิวานดาซิวาภูฟ้าชื่นกลมรักและธนาสันติธรรัฐธิรมนะครับและสัปดาห์นั้นเจ้าเก่งประสิทธิ์ ผดุงโชคนั้นครับนายทวารวัยสี่สิบปีครับเคยผ่านการเฝ้าเสาให้กับสโมสรนครราชสีมา เอฟซีโปลิศเทโร เอฟซีเมืองทอง บีจีปทุมก่อนจะย้ายเข้ารบทัพพัทยายูไนเต็ดครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามนะครับในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับไปปิดท้ายกันที่ผลการอุ่นเครื่องของทางด้านเมืองทองกันหน่อยครับอดีตแชมป์เก่าไทยลีกสี่สมัยล่าสุดครับได้ลงสนามแข่งเกมอุ่นเครื่องกับทางด้านสโมสรม.นอร์ทกรุงเทพ เอฟซีครับทีมจากศึกไทยลีกสามครับโซนกทมครับด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาครับณสนามฝึกซ้อมของทางด้านมาวินสเตเดียมนะครับอย่างไรก็ตามครับโดยเกมนี้ครับแบ่งเป็นการแข่งขันแบบปิดครับไม่มีภาพไฮไลท์หลังเกมให้รับชมครับในขณะที่ผู้ทำประตูของเมืองทองได้จากทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญาและทางด้านปิยณัฐทอสนิทแหละครับและส่วนตัวผู้เล่นที่ลงสนามครับภายใต้การคุมทีมของบริวยูโรกี ก็ได้ส่งนักเตะครับทั้งตัวจริงและดาวรุ่งตัวสำรองลงเล่นร่วมกันเลยครับอาทิเช่นครับทางด้านณัฐวัฒน์โทบ้านส่องธีรพลยศเยยวิรเทพพพันธ์ชัชชาแสงดาวคิสตองโดหน่องคูบิรองพิชาอุทราเลินศักดิ์วงกรสุวิทย์ไปพรมราชปรเมศอาจวิไลปุริเชษฐ์ทอสนิทและธนันภูมินแก้วตาแหละครับและซึ่งสำหรับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดนั้นครับเตรียมที่จะเปิดรังพบกับรีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับในศึกไทยลีกหนึ่งประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นัดที่หนึ่งครับระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมนี้ครับเวลาวันการแข่งขันครับในช่องการถ่ายทอดสดต้องรอยืนยันอีกครั้งแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ